เคียนบอกคุณยาย มาแต่เมื่อใดค่ะต้นตะเคียน
ไปข้างหลังคุณไป
ไปไปไป ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่อง
มายังไง
เจ๊ตังค์คนภูไทนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้กะ พาท่านผู้ชมมาที่ บ้านแซงบาดาล ตำบล แซงบาดาลนะคะ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม สวัสดีเด้อไอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสุกูสุกคนค่ะ พอดีว่าอยากถามนี่นะว่าอัน เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเพิ่นมามื้อใดหานะคะ
เอาพูดครับไปถามผู้ปลาแหวนลองแหวนดู
ฮะ
ลองแหวนดู อยู่ แต่ประไพได้อยู่หันมาเนี่ย ลำไส้นะ
มา คุณยายให้ถามน้ำแน่โชคดีอยู่บ่
ค่ะได้อยู่ค่ะประหันน่ะ
บ่เป็นจังเป็นเนอะเลอะ
เพิ่นได้อันเพิ่นเฮอ17กับ15ค่ะ
มานั่งพี่มานั่งพี่ให้เว้าน้ำแน่ เธอคนเบิ่งเขาจะได้เฮ็ดบุญนำ
โอ้ย
เนาะบ้านเฮาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
มาแต่ไสอันแม่ตะเคียนเฮาชื่อว่าจังไดค่ะ
อันแม่นางทองแดงค่ะ
แม่นางทองแดง
ค่ะ
ที่ไปที่มาของเพิ่นเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแน่ค่ะ
เพิ่นนั่นไอ้ฝายค่ะเพิ่นก็เลยอัน จกลงไปเห็นเพิ่นนะคะเลยพ่อเพิ่นอยู่ใต้ดินค่ะ แค่เธอเริ่มปีนะเด้
อ๋อ ค่อยเหลียวเบิ่งเพิ่นคือต้นใหญ่แท้
ค่ะอันเอาขึ้นมาที่แรกนั่น จะคอยลงไปเบิ่งที่แรกนั่นเนาะมันก็ต้นน้อยๆบัดที่นี้อันเอาเพิ่นมาไว้เพิ่นตกขะแจ้บ่ได้กะเพิ่นแทก18ที่แรกได้16 บัดเมื่อขึ้นมาได้17เมตร
ครับ ครับ
มันยาวนะคะบัดที่นี้ ลากเพิ่นมา น้อยๆอย่างนี้บัดมาหอดวัดใหญ่ขึ้นมานี่ค่ะ
ที่แรกได้ 16เมตร วัดที่แรกได้16เมตร
จ้า
บัดมาเธอสองพอได้17เมตร
จ้านั่นแหละ
อันนี้เป็นพระ
ก่อนบักไงบัดเอาขึ้นมาบัดนี้ รถไม่โคกับปากกาจกแล้วบ่ขึ้นแล้วมันบักไง
บอก เฮ็ดแนวเลิกบัดนี้
เขาเพิ่นอยู่หันแล้วค่ะบัดนี้
โอ
มื้อ้มาสินนี่ก็ไหว้เพิ่นละมื้อนี้
บอกมื้ออื่นบ่ไหว
ค่ะ จ้า
มันก็สิน้อยไหมมือสิใหญ่มือดับมืออื่น
โอ
อันเอ็ดเจ้าเล่าเมืองแล้วล่ะค่ะเมตรอันในแม่อันทองแดงละมื้อไอ้สองวัดทุกข่อย
้บอกค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะกับรองเพิ่นกับอันเมตูนหลังนั้น
เฮ็ดสองวัด มันมีไผโชคดีอยู่บ่คะคุณยาย
ตลอดเลยค่ะอันนี้ค่ะอันนี้เพิ่นกับแม่เพิ่นก็คือ
เดี๋ยวคำว่าตลอดนี่อัน
สารเมื่อเพิ่นก็ให้ดูค่ะนะ
ศาลหลักเมืองเพิ่นก็ให้ดุบ่
จ้า สามตัว
งวดที่แล้วได้อยู่บ่
โนทีแรกเพิ่นก็ถือสามตัว
ผู้ใดถือนี่
ลองหั่นดิ ลองแหวนนะ
เอาบ่
จ้ากับน้องสาวเพิ่นแล้วกับประตู
โอ้ บ่ได้หาบ่ได้มาหารองแหวนดนแล้วเราบ่จักว่าเพิ่นถือ
ค่ะ เราอยู่เรื่อยอะนะ
เราอยู่ไกลพร้อมเนาะ
จ้า เพิ่นให้คอยใน17กับ15แก่สมมติว่าแก่ขวัญไม่มามื้อนี้แม่นนะคะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้เฮอมื้อที่สองปึ๊บมาเพิ่นเอาเฮอเลยค่ะ เพิ่นว่า17กับ15
วัดเลยนะความยาวบ่
จ้า วัดความยาวอยู่พุ่นมือแก่เพิ่นมา
ค่ะ
ค่ะ
ได้หลายที่สุดประมาณเท่าไหร่คุณยาย คนที่ได้หลายที่สุดว่าบ้านเฮา
ถืกเลขบ่ ผู้ละหมื่นสองหมื่นแล้วค่ะเขาเจ้า
โอ้ได้หลายอยู่สำหรับบ้านนอกเฮาเนาะ
ค่ะ สูงสุดค่ะส่ำนี้แหละบ้านนอกเฮา40,000 50,000นี่แหละค่ะ
อยู่กับทุนเขาเจ้า
ค่ะ
ซื้อให้ได้หลายปานใด
ค่ะ โอ้ ค่ะ เนาะก็คือว่าแหล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาหลุดให้โชคเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าเพิ่นให้โชคเลย
ป๊าด อันบัดนี้นั้นแล้วคือได้ยินว่า มีคนฝันเห็นเพิ่นบ่
ค่ะเพิ่นฝันผู้หนึ่งอันฝันว่าอันผู้ชายน่ะว่าพ่อทองเดช
ครับ
ผู้เมียน่ะแม่ทองแดง เขาก็มาอยู่น้ำเดียวแล้วแหละ
ผู้ชาย
จ้าผู้ชายน่ะว่าชื่อพ่อทองเดช
ครับ
แม่ยิ่งน่ะแม่ทองแดง
อ๋อพ่อเดชกับแม่แดงสิบ่
จ้า อันเพื่อนนั่นเพื่อนหลังเฮือนนั่นแม่ร่องแหวนนั่นน้องสาวเพื่อนนั่นมื้อที่คอยลงไปขอโชคขอลาภเพิ่นกะ
พ่อทองเดช
คือใส่ชุดมงกุฎเคลื่อนคนสมัยโบราณหั่นนะคะนั่งอิงเสาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือคนโบราณ
อืม ค่ะ
ชัดเจนนะโทรศัพท์เครื่องนั้น
บ่
ค่ะแต่ซุมอื่นนำมาซัด
อันคุณยายพาลงไปอันไหว้เพิ่นได้อยู่บ่คะ
ค่ะ
ปัสนาพาไปพาลูกพาหลานไปแน่ค่ะ
ค่ะนะ
ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินสิตามคุณยายเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะก็อยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวเดินไปนี่ถึงแล้ว โอ้โห คุณยายขาทำไมใหญ่มากเลยเนาะ แม่นอยู่บ่เจ้าว่า
จ้าเอามาที่แหลกซ้ำนี่ล่ะบัดแล้วเพิ่นมาว่างอึ้งลึงขึ้นเลยค่ะ
เอา จะพอเจ้าว่า17 เมตรเนาะ
จ้า
เจ๊ตังบ่ทันได้เคยเห็นยาวปานนี้ค่ะ
ค่ะลูกใหญ่กว่าหมู
คือ ไปหลายสถานที่นะแต่ว่าก็บ่คิดว่าสิอัน
ค่ะ
เห็นเพิ่นมายาวปานนี้นะคะ
จ้ายาวอันนี้ละบ่ถึงค่อยได้คนที่ลูกเนาะ
โอ้ ค่ะ
รถมาแล้วค่ะ รถมาค่ะรถมา
ป๊าด นะคะท่านผู้ชม <laughs>
แม่ทองแดงเพิ่นมาขอโชคขอลาภนำเด้อ ขอฝันเพิ่นได้มื้อแลง ได้ค่ะถูกก็ได้ เอาไปนี่
โอ้ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้ามาจุดธูป
นี่เรียนเพิ่นมาไต่ ซุ่มฝ่ายไอ้ฝ่ายเพิ่นมาไต่นะคะ
โอ้เพิ่นมาไต่ขอโชคบ่
จ้านั่นนี่แหละ ถ่ายเอาลูก
โอ
จุดถูกเพิ่นนะคะ
้ ค่ะ จุดธูป
งามๆเด็ดๆเด้อแม่ เพิ่นมาไก่เพิ่นเด้ แต่เพิ่นโศกเพิ่นลาบแล้วก็เพิ่นมาซอยหันซอยนี่ซอยเดียว
ครับ
งวดก่อนชุแม่ก็ได้อยู่เพราะว่าไปวัดไม้เพิ่นนั่น15 เมตร 90 เซนลูก
ครับ
ค่ะ
มันออก90
อืม
ชุแม่ไปวัดอยู่พูนอยู่ห้วยเพิ่นตอบเพิ่นเอาขึ้นมา
งวดก่อน35นี่บ่ครับแม่
อัน90ลูก
อ๋องวดเดียวกันเนาะครับ
คนละงวดงวดอันงวดนี้พันจะแก่เพิ่นขึ้นมา
ครับ
เพิ่นยังอยู่ห้วยอยู่ อันชุแม่ไปวัดอยู่
งด งวดล่าสุดนี่เนาะคุณแม่เนาะ
จามที่24เอาเพิ่นมาไว้วัดวันที่24
ค่ะ ได้71เนาะ
จ้า
เลขบน
ทุกคน
บางคนก็สิบ่ถูกสามตัวเพิ่นบอกค่ะ
อาจจะมากโต
ส่วนมากเขาจะสองโต๊ดนะคะจะ
พระเจ้าโต
อ๋อ
ไปดินเนี่ย
ถึกโตด พอแล้วแม่ เดี๋ยวมัน นั้นค่ะ มันสิบ่ฮ้อนมือ
มากเลย หุ่นแบบนี้ ข้าวสา
ท่านผู้ชมก็ท่าลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ คุณแม่เพิ่นสิขอโชคลาภให้กับแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะ
งวดที่แล้วเข้าบ่ครับแม่
แต่เขา17 11 นี่
นี่เด้เพิ่นเธอ15กับ17นี่
โอ้ครับ
เพิ่นเธอ
แต่ว่าแม่ก็เข้า90บ่ครับแม่
เออ
ครับ
อันไปวัดไม้เพิ่นไปวัดไม้แล้วความยาวเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ความยาว15เมตร90เซน
ครับ
ค่ะ
อืม
มีคนนั้น ฝันเห็นเพิ่นอยู่เนาะ
พระเจ้าชาวบ้านเขาเจ้าก็ฝันเห็น
ครับ
จะได้ก็แม่
คนการเขาเจ้าก็เข้ามากอกยามาให้หวะกอกเข้ามากอกยา
ฝันบ่ฝันเห็นว่าติ
อันไอ้ตีฟันนั่น
ค่ะ เพิ่นฝันว่าจะได้ค่ะ
ส่ง ฟันแล้วก็ว่าเขี้ยวมากสูบยา
โอ้อยากเคี้ยวหมากสูบยา
เออ อสมอก็เล่นลงมาให้เมื่อนมันสินคนลงมาหลายๆมาไหว้เพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
เจ้าก็เฮ็ดมาให้เพิ่นเคี้ยวให้เพิ่นสูบ
ครับ
ผัวกับเมียเห็นตัว <laughs>
ก่อนที่เพิ่นจะขึ้นมานี่เพิ่นได้เข้าฝันไผอยู่บ่คะ
อันซุ้มไมโครค่ะ
เพิ่นแม่โคเนี่ย
ซึ่งก็จะจุกก่อน
เข้าฝันแม่โคบ่
อ่าเมียเพิ่น
เพิ่น เข้าฝันเมียเพิ่นว่าจังไดค่ะ
โอ้ยจักเลยแล้วก็ไปสัมผัสแล้วค่ะ
เพิ่นอยู่มาดนแล้วเพิ่นอยากขึ้นบ่เพิ่นจังได
เพิ่นก็จะขึ้นมาแล้วว่าก็จะจังจุกคอ
เพิ่นอยู่ไสค่ะแม่โค
อืม พูดแล้วอยู่
โอ้ยมองก็จะเอ็ดอันไหนคือกัก
อื่นๆทั้งสะพานพุ่นนะ
เจ้าเอ็ดฝ่ายนั่นล้น
เขาเอ็ดไฟบ่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
จ้านี่แหละปะนี่ก็เห็น
อ๋อ
ต้องไปสัมภาษณ์พุ่นต้นต่อกับเจ้า
ค่ะ ค่ะ
รถก็ไปฮอดรถที่เจ้า
แม่นบ่
ฮอด
ค่ะ
ไปเดียวเห็นรถอันตาลเดือกทางมอง
ค่ะ ค่ะแม่ เดี๋ยวจังไดเฮาสิท่าลุ้นตัวเลขโชคลาภมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ คุณแม่จุดให้ คุณแม่หยังเนาะค่ะ จุดให้นี่
แม่ตูน
แม่ตูน
คือมาอยู่
อยู่หิมแท้
ข้างเถอะเนาะ
ฮะ เลขออกข้างบ่ค่ะ <laughs> ออกตรงๆบอกเพิ่นออกตรงๆเด้อตัวเลขงามๆ เดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขไปนะกันนะคะท่านผู้ชม
ฟังแต่
ป๊าด คือใหญ่แท้ท่านผู้ชมคะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เป็นใหญ่อีหลีอันนี้ ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า ยาว17 เมตรว่าซั่นนะคะ ยาว17 เมตรก็มีคนโชคดีหลายเนาะค่ะเนาะ แอดมินก็เพิ่งจะหูแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หูอยู่แต่ว่า คลิปหลายแล้วเอาลงบ่ทันนะคะท่านผู้ชม หูอยู่แต่ว่ามาตามบ่ทัน แต่ว่าช่องบุญธรรมเพิ่นก็เอาลงอยู่นะคะ ก็มีคนโชคดีหลายเพิ่นว่านะคะ โอ้บ่แม่นน้อยต้นใหญ่อีหลีอันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นโพเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังไดสิรอลุ้นตัวเลขนำคุณยายเนาะค่ะเนาะ ได้ตัวใดค่ะคุณแม่
ยังอยู่
เก้าประกันให้แล้ว
โอ้ได้ตัวแรกแล้วมันบ่ตัวใดตัวแรก
เบิ่งว่าหกแล้ว
ฮะ
ตัวแรก6แล้วค่ะ
เลข6บ่ โอ้ ต้องให้คนมีเสียงจุดเนาะ ซื้อกับเพิ่นใดเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว6ว่ะแม่ เดี๋ยว
ว่าหกขึ้นแล้ว
น่าจะมีอีกสองตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันจะอยู่ทางข้าง
ฮะ
ข้างเหลี่ยม
อยู่หิมบ่
เออ
จ้าคืออยู่กลาง
มันบ่อยู่กลาง
โอ้ค่ะ
มันเขาเจ้าค่อยๆตึบกลางเบิดเด้ เช้าในแม่โคอ่ะมันจุดก็เป็นเสียงเนาะ ขึ้นท้องทิม <laughs> ทั้งเสียงคือกัน
อันชุ่มไมโครเนี่ยก็จะจุดให้เราเห็นตัวเลข
อ่านแม่โคได้ตัวใดลืมเบิ่งได้บางหันมันคือล้มแล้วว่าสิทาย
เออ เรียกเบิ่งมันคือ9
เจ็ดเก่าๆเนาะ
9 9 9 7น่ะตัวเลยมันจะเบิ่งเลยแล้วสั่น
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวบอกคือ 7 9 9
ตัวใด ฮะ799 บอกค่ะ
7 9 9
ว่าสิทายผลจะคือว่าล้มแล้วไหม
มันจะพันที่ถ่ายเอาดิสั่น
ยังค่ะ
7 9 9
เดี๋ยวถ้าตัวเลขคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
เมื่ออื่นเมื่อวันศีลมันค่อยมาหมุนในบ้านข้าวเพิ่น
แล้วแค่นี้
เมื่ออื่นเนาะ
เออมื้อจึงค่อยจุดคือมืออื่น
อ๋อ เมื่ออื่นสิได้โชคเนี่ยใหญ่
เมื่อวันพระเมื่อดับซ้ำ
ไว้ล้อม เราไม่อยาก
วันนี้สิน้อยบ่แม่
สิน้อยมือ
เอาได้แล้วอีลาไปเอาอย่า
เมื่ออื่นจุดอีกมันบ่ค่ะ
ได้แล้ว
จุดเลยจึงค่อยจะจุดมือ
ก็ให้อีลา
ค่ะ
ไหวไม่ค่อยไหวยังแมลง
ค่ะ
ไปไหว้ศาลพุ่นก่อนก็จะมาลงหาเพิ่น
อ๋อไหว้จักโมงค่ะ
พุ่นแล้วทุ่มกว่าๆเพิ่นแหละ
โอ้
ทุ่ม
อันทุกวันศีลมันบ่มุเจ้าเฮ็ดทุกวันศีลมันบ่
จ้า จ้าทุกวันศีล
โอ้ถ้ามีโอกาสสิมาหาเด้อแม่เด้อจะมาไหว้เพิ่นนำ
ประมาณทุ่มกว่าๆจึงค่อยมา
จ้า แต่ว่าโชคนี้ได้ตลอดเนาะค่ะ
ได้อยู่
มีเงิน
ศาลหลักเมืองเฮาก็ได้ตลอดบ่ปู่หลักเมืองบ่
ได้ตลอดได้อยู่ทุกคนถึงทุกงวด
ว่าแน่สามโตเพิ่นเอาให้งวดอัน620นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเอาให้
ให้สามตัวเลยบ่แม่
จ้า
ป๊าด แต่ละเธอนี่ให้แบบเต็มๆเลยเข้าตัวตรงหรือตัวกลับ
มาหันนะอันเป็นแสงตัวเลือกออกอันนั้นอุ้ยงามเนาะเพิ่นเอาให้ตัวเลือก
บ่
อันที่แสงออกนะเพิ่นนะ
75
เออเก็ดหา
ครับ
ค่ะ
คนก็ถือบักหลายมันก็เป็นเพิ่นจะเป็นวาวออกมาเลยคือแสงพระอาทิตย์ตก
ติดต่อกันจะงวดแล้ว
ไม่
โอ้ย
ว่าแม่นตลอดแล้วเนาะ
ยังค่อยว่าไม่พวกอันซื้อเลขนี่แล้ว
ฮะ
ครับ
อีหยังเกาะ
ซื้อคืองวด5 6 7 งวดมันเรียนเลย
เขาจนเว้าเฮอเราอัน
เอา
ครับ
ว่าเป็นปอบถือเลขกันอยู่ว่า
แต่ว่า
อีแม่นั่นถึกคุงวดเลยบ่ป๊
ตลอด
โอ้ถือจนเว้า
าด
ทุกคอยหันเว้น
<laughs> เจ้าครับ
ถึกคุงวด ป๊าดท่านผู้ชม
นี่ถามเพิ่นนี่ ก็น่าซื้อก็บ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อก็ได้ใช้ได้สอยเพิ่นเฮอก็เพิ่
ค่ะ
ครับ
นว่าเอ้าเดือนนี้จะเอาส่ำนี้เด้อ
ครับ
ค่ะ
เดือนนี้จะเอาส่ำนี้เพิ่นก็สิตัวเพิ่นจังมืออัน
ค่ะ
ครับ
เฮามีงบเฮาก็ถึกหน่อยใช้งบหลายเฮาก็ถึกหลายก็บ่พื้นเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่ โอ้เฮ็ดจะได้ลูกหลานก็สิมานำมาตามอยู่เด้อเธอเขาเจ้าโชคดีนำเนาะแบ่งปันบุญเนาะ
ออกจากแสงมาเราได้เป็นหมื่นกว่า
ครับ
ค่ะ
ทุกคอยกระชมตามเงิน เป็นเงิน
ลองเพิ่นก็ถึกประจำเนาะ
จ้าเพิ่นก็ซื้อ แล้ว
ลองแหวนนะ
เนี่ยนำกันนี่ล่ะ
ได้นำกันนี่ล่ะได้ตัวใดมาก็เว้าสู่กันฟังบ่แม่
เออ เพราะว่ามีสี่ไอ้น้องพวกครัวชุมข่อยน้ำเอ็ดน้ำอันศาลหลักเมืองแห่
ค่ะ
บริบัติรักษาเพิ่นนะทำความสะอาดก็จะมีร่องแหวนกับผู้น้องสาวเพิ่นนาเฮือนเพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีข่อยนี่
ค่ะ
ก็มีเพิ่นนี้ ผู้เอ็ดนำผู้บริษัทเพิ่นน่ะชุมนี้เขาเจ้าก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดนำเพิ่นนี่โชคดีตลอดแม่นบ่ค่ะ
อันนี้ เออจะเอ็ดนำเพิ่นโชคดีมันไปถามเบิ่งเออมันบันแซงบ่แม่นบ่
เชื่ออยู่ค่ะเพราะว่าอันรองแหวนเคยเว้าให้ฟังอยู่เคยถ่ายคลิปเพิ่นลงแต่โดนแล้วแต่ว่าห่างหายไปโดนคือกันหนูกะ
เออนี่แหละ อันนี้ก็คันเว้าก็จะลบหลู่เพิ่นเนาะ
ค่ะ บ่ลบหลู่แล้วค่ะ ได้ตัวใดคะแม่
เอ๊ะแปลก นี่เลขบ่งาม
อืม
บ่หกวันหนึ่งก็บ่แม่นตัวจะเบิ่งตัวสุดท้าย
โตเลยโตเลย
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมันสิเลขเสียงมันจะเลขอันนี้แล้ว6 1แต่ว่าตัวสุดท้ายยังอัน
ข้างใต้เลขหนึ่งข้างใต้
ถ้าเบิ่งหลายคนเอา
ข้างใต้เลขหนึ่งใต้
หลายคนหลายตา
61หยังค่ะ เดี๋ยวทาตัวสุดท้ายสักก่อนเนาะ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตาตัวสุดท้าย มันเจ้าซื้อมาถูกบ่มันเจ้าซื้อมาสมพอถูก
อีหยังก็ค่ะ
ถูกไหมมันเจ้าซื้อเป็นห่อบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
เป็นตัวใดแน่แหละครับแม่
ว่าตัวสุดท้ายมันทันอยู่ใหม่หมดเลย
ครับ
ตัวที่สองคือตัวหยัง
มันจึงว่าหนึ่งแล้ว
ครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
61
61แล้วตัวสุดท้าย
โอเลขออกหิมอันนี้เนาะ
เป็นยังว่า
มายืนนี่จังเห็นเนาะแม่
เพิ่นออกทางหิม
หรือว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้แบบชัดเจนนะมื้อนี้มันบ่แม่นวันศีลใหญ่
เพิ่นให้ของแห่งให้งามมือ
มื้อนี้ศีลน้อยเนาะ
จ้ะ
ครบแล้วบ่ครับแม่
นั่นแปดนี่น่ะ
แม่เงายังบ่ตามเอาเบิ่ง
ดวงเพิ่นดวงมันนี่ค่ะมึงเบิ่งเอา
เอาเข้าไปเบิ่งสุคนก็ดูไผสิเห็นคือเดียวบ่
แปดทางไต ทางเทิงหกเจ็ด
618เนาะ
จ้ะ
618เนาะแม่ ค่ะ
แม่เห็นตัวใดก็ครับ
618จ้ะยังว่า
618นะครับ
จ้ะ
618ค่ะ
618
นี่แม่ก็เห็น618บ่คะ
618
เห็นคือกันหมดแม่นบ่สามคน
จ้ะ
ครับ
คุยมาถ่ายเบิ่งเบิ่งไกลๆมันจะนั่น
ค่ะค่ะ เดี๋ยวแอดมินสิถ่ายให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
เบิ่งหิมแห่งสัตว์แห่งงาม